เปิดเผยความจริงที่แย่ที่สุด ความรุนแรงต่อผู้หญิงในแอฟริกาใต้ที่ไม่มีทางหาการแก้ไข เมกาโมฮัน ผู้สื่อข่าวด้านอัตลักษณ์และเพศสภาพ BBC World Service เมื่อ 24 นาทีที่ผ่านมา การฆาตกรรมที่โหดร้ายของญาติของลีโอนอารา ที่มาผู้สร้างแพลตฟอร์มดิจิทัล เพื่อช่วยเหลือผู้หญิงที่เผชิญกับความรุนแรงทำให้เราเห็นถึงความเหลือเชื่อของสังคมแอฟริกาใต้ต่อปัญหาความรุนแรงต่อผู้หญิงที่ยังคงเกิดขึ้นอย่างไม่หยุดยั้ง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปี 2020 เมื่อญาติของลีโอนอารา ซึ่งมีอายุเพียง 19 ปี และกำลังตั้งครรภ์ได้ 9 เดือนถูกพบเป็นศพริมทางหลวงใกล้เมืองเคปทาวน์ผู้ก่อเหตุไม่มีใครถูกจับและสื่อมวลชนที่ไม่สนใจก็ทำให้เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องที่ถูกลืมไปอย่างรวดเร็ว ลีโอนอาราเล่าเรื่องราวของความเสียหายที่เกิดขึ้นกับญาติของเธอ และว่าการเสียชีวิตของญาติของเธอไม่ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชน เพราะมีคดีเหมือนกันมากมายในประเทศแอฟริกาใต้ การเสียชีวิตของเธอไม่เป็นข่าวในสื่อใดๆ เพราะจำนวนคดีลักษณะนี้ในประเทศเรามีมากจนไม่ถือว่าเป็นข่าวเสียด้วยซ้ำ ลีโอนอาราเล่า เธอตัดสินใจพัฒนาแอปพลิเคชันชื่อ Grit หรือ Gender Rights in Tech เพื่อช่วยเหลือผู้หญิงที่เผชิญกับความรุนแรง และเพื่อให้ผู้ใช้สามารถรวบรวมหลักฐานที่จะนำไปใช้ในการสนับสนุนและกระบวนการทางกฎหมายกับผู้กระทำความผิด ทีมงานของลีโอนอาราได้เดินทางไปยังชุมชนต่างๆ ในเขตเมืองแอดรอบเมืองเคปทาวน์เพื่อพูดคุยกับคนในชุมชนว่าเทคโนโลยีจะมีส่วนเข้าไปในชีวิตของพวกเขาได้อย่างไรบ้าง และพบว่ามีความต้องการในการพูดถึงความรุนแรงและอุปสรรคที่ขัดขวางการขอความช่วยเหลือ ลีโอนอาราเล่าเรื่องราวของผู้หญิงที่ต้องการเล่าประสบการณ์การถูกล่วงละเมิดของตนเอง แต่ยังมีอุปสรรคในการแจ้งตำรวจ หรือผู้เกี่ยวข้องมีบางคนถึงขั้นโพสต์เรื่องราวลงใน Facebook และแท็กผู้กระทำความผิดแต่กลับถูกฟ้องหมิ่นประมาท ระบบที่มีอยู่ในปัจจุบันทำให้เหยื่อต้องเผชิญกับความล้มเหลวถึง2ครั้ง คือการไม่สามารถป้องกันความรุนแรงได้ และการไม่สามารถเปล่งเสียงของตนเองได้อย่างปลอดภัย ลีโอนอาราเล่า แอปพลิเคชัน Grit ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อเป็นเครื่องมือดิจิทัลที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถบันทึกรายงานและรับการตอบสนองต่อเหตุการณ์ล่วงละเมิดได้ในขณะที่มันกำลังเกิดขึ้นมีฟีเจอร์หลัก 3 ประการที่ออกแบบมาจากความต้องการของผู้รอดชีวิตจากการล่วงละเมิด บนหน้าจอหลักของแอปจะมีปุ่มขอความช่วยเหลือขนาดใหญ่รูปวงกลม ซึ่งเมื่อผู้ใช้กดจะเริ่มบันทึกเสียงโดยอัตโนมัติเป็นเวลา 20 วินาที เพื่อจับภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรอบตัว และส่งสัญญาณเตือนไปยังศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉินส่วนตัว ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่ที่ผ่านการฝึกอบรมโทรกลับหาผู้ใช้ทันที หากผู้ใช้ต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนทีมตอบสนองจะส่งเจ้าหน้าที่ไปยังที่เกิดเหตุ หรือประสานกับองค์กรในพื้นที่ เพื่อให้ความช่วยเหลืออย่างเหมาะสมลีโอนอาราเล่าเกี่ยวกับความสำคัญของการสร้างความไว้วางใจจากผู้ใช้โดยเฉพาะในชุมชนที่มักถูกเพิกเฉยจากระบบหลัก เราถามผู้คนว่าควรเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ควรเป็นหุ่นยนต์หรือไม่ ควรมีน้ำเสียงแบบนักกฎหมายนักสังคมสงเคราะห์นักข่าวหรือบุคคลที่มีอำนาจอื่นๆลีโอนอาราเล่า ผู้คนบอกกับทีมของเธอว่าพวกเขาอยากให้ Grit เป็นเหมือนคุณน้าที่อบอุ่นและน่าไว้วางใจเป็นคนที่พวกเขาสามารถเปิดใจพูดคุยได้ โดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกตัดสิน ในเดือนพฤศจิกายนนี้แอปพลิเคชัน Grit เตรียมเปิดตัวฟีเจอร์ใหม่ชื่อว่า Zuzi ซึ่งเป็นแชทบอทที่ขับเคลื่อนด้วยปัญญาประดิษฐ์ AI ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อรับฟังให้คำแนะนำและนำทางผู้ใช้ไปยังการสนับสนุนจากชุมชนในพื้นที่ แม้ว่าแชทบอท Zuzi จะถูกออกแบบมาเพื่อช่วยเหลือผู้หญิงที่เผชิญกับการล่วงละเมิดเป็นหลัก แต่ในช่วงทดลองใช้งานพบว่าผู้ชายจำนวนหนึ่งก็ใช้แอปนี้เพื่อขอความช่วยเหลือเช่นกันมีบางบทสนทนามาจากผู้กระทำความผิดผู้ชายที่ขอให้ Zuzi สอนวิธีจัดการกับปัญหาความโกรธ ซึ่งมักถูกระบายไปยังคู่ของพวกเขา ผู้คนชอบพูดคุยกับ AI เพราะพวกเขาไม่รู้สึกว่าถูกตัดสินมันไม่ใช่มนุษย์ลีโอนอาราเล่า ข้อมูลจาก UN Women ระบุว่าผู้หญิงทั่วโลกประมาณ 736 ล้านคน หรือเกือบ1ใน 3 เคยเผชิญกับความรุนแรงทางร่างกายและหรือทางเพศตัวเลขนี้ยังไม่รวมถึงการล่วงละเมิดทางเพศในรูปแบบอื่นๆ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงขนาดของวิกฤตการณ์นี้ในระดับโลก เทคโนโลยีจึงมีบทบาทสำคัญในการแก้ไขปัญหานี้ในอนาคต แต่ก็ต้องดำเนินการด้วยความระมัดระวัง เพราะ AI มีความสามารถในการช่วยระบุและแก้ไขการเลือกปฏิบัติทางเพศ แต่ก็สามารถตอกย้ำความเกลียดชังผู้หญิงได้เช่นกัน ฉันเรียกมันว่าแบบจำลองภาษาขนาดใหญ่ไม่ใช่ปัญญาประดิษฐ์ เพราะมันทำแค่การวิเคราะห์ภาษาและการคาดการณ์เท่านั้นไม่มีอะไรมาไปกว่านั้น ลีโอนอาราเล่า